ทำเป็นหน้าบึ้งเอาหน่ะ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 อย่ามัวแต่หน้าบึ้งเงาเงานะหูมาอาหูมาจะงอนไปถึงไหนหูไหมมันคิดถึงอ่ะงอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้ไหมคนขี้หึงนะคะฮัลโหลโลฮักนะฉึกๆใจมันเต้นตึกตึกนะคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักในฉึกๆถ้าฮักอยากงานดึกดึกนะ ฮักนะฉึกๆคือเธอหมดใจเลยเย้เย้เย้เข้าใจดูเด็ดดูเด็ดดูเด็ดดูอ่ะมาทำเป็นหน้าบึ้งเอาละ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 อย่ามัวแต่หน้าบึ้งเขามาชวนคุยก็คุยไปเนียนเนียนอันนั้นไปได้เปลี่ยนเข้าใจกันนั่นนะอ่ะมามาเลยมาเลยมามองตาก็มีแต่เธอนะหูมาฮัลโหลโลฮักนะฉึกๆใจมันเต้นตึกตึกนะคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักในฉึกๆถ้าฮักอยากมาดึกดึกนะ ฮักนะฉึกๆคือเธอหมดใจเลยเย้เย้เย้เข้าใจป่ะ รักนะรักนะ รักนะรักนะ เงาเงานะหูมาอาหูมาจะงอนไปถึงไหนหูไหมมันคิดถึงงอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้ไหมคนขี้หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักนะฉึกๆใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักในฉึกๆถ้าฮักอยากมาดึกดึกนะ ฮักนะฉึกๆคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้เข้าใจป่ะ เขามาชวนคุยก็คุยไปเนียนเนียนอันนั้นบัดได้เกลียนเข้าใจกันนั่นแหละมามาเลยมาเลยมามองตาก็มีแต่เธอนะรู้มาฮัลโหลโลฮักนะฉึกๆใจมันเต้นตึกตึกนะคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักในฉึกๆถ้าฮักอยากมาดึกดึกนะ ฮักนะฉึกๆคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้ฮักนะ ใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักในฉึกๆถ้าฮักอยากมาดึกดึกนะ ฮักนะฉึกๆคือเธอหมดใจแล้วเย้เย้เย้เข้าใจดูเด็ดดูเด็ดดูเด็ดดูอ่ะมาทำเป็นหน้าบึ้งเอาละเอาละเอาละเอาหน้าอย่ามัวแต่หน้าบึ้ง ขอบคุณค่ะ โอ้โหขอบคุณเสียงปรบมือนะคะวันนี้
ขอบคุณมากเลย
เป็นยังไง กลับมาอีกครั้งกับ7สีคอนเสิร์ตนะคะ
วันนี้ดีใจมากที่ทุกคนมาเป็นแขกรับเชิญเอ้ย
อะไรล่ะ
เรามาเป็นแขกรับเชิญ
นี่คอนเสิร์ตเราเหรอ
คอนเสิร์ตเรา แต่เรามีแขกรับเชิญนะ
เธอไหวไหมอ่ะ
เหนื่อยไง
โอเค
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่เรียกแขกรับเชิญของเรามาเลยดีกว่า
นี่ ที่รักหนู
ฮะอะไรนะ
ที่รักหนู
ที่รักเหรอคะเรียกเลยค่ะ
อ่ะ
ที่รักมานี่แล้วจ้า เมียจ๋า
ด้วย
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ขอเสียงเรียกได้กับน้องกระแตกระต่ายด้วยครับ
ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยนะ ขอบคุณมากเลย
เมื่อกี้ไม่ได้หลบกล้องใช่ไหม
ไม่ได้หลบกล้องพี่ฝาก DNA เป็นน้ำลายไปแล้วด้วย
หนูก็ว่าหนูไม่ได้ฝันไป เฮ้ย
โอ้ยน่ารักมากเลยร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
อะ
มาแล้วขอร้องเพลงด้วยได้ไหม
หนูเหรอ
ร้องเพลง
ก็คู่กับใครระหว่างหนูกับพี่แต่
จะร้องคู่หรือร้องขี้ดีกว่า
อุ้ย
สามคนเลยไง
เอาเป็นคู่แล้วกัน สำหรับเราเนี่ยเราเป็นสามีภรรยากันเดี๋ยวหนูไปร้องกับพี่ที่บ้าน
เออนะคะ
ร้องยังไงก็ไม่รู้ตัวเองว่า
ดีไหม โอ้ย
งั้นจะเขาไปรอร้องกันเองที่บ้านก็ได้
ใช่นี่
ได้ เดี๋ยวเราสองคนก็ไปหาที่เงียบๆทำอะไรดังๆกันเนาะ
<laughs> ว่าเหรอ
เห็นบอกเป็นคนชอบเต้นด้วย
เต้นมากเลย
ใช่
เพราะเราซ้อมเต้นกันด้วย
ใช่ นี่กระต่ายจริงๆเขากะจะเต้นด้วยแต่
อยากเต้นอยากเต้นแต่ว่า
อะไรเต้นยังไง
ฮะเต้นยังไงเหรอแต่
ขอได้ไหม
เต้นยังไง
เดเดเด
โอ้โห
แต่เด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  โอปะกังน้ำสายเฮ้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 
ไป พอแล้ว
โอ้
ไม่ใช่เต้นแบบนี้กังนำให้คนอื่นเขาไปเต้นนู่น
หนูอยากเต้นกำลังตามกระแสเลยอะ
นี่อุตส่าห์ให้เล่นนะเนี่ยเวลาไม่พอแล้วเวลาไม่พอแล้ว
โอเค ไปเร็วๆ
รีบไปนะ
เดี๋ยวต้องร้องเพลงก่อน
โอเคหนูไปก็ได้
นั่นแหละพี่ไล่ไปทางอ้อมแล้วแหละ
อุ๊ย
ขอเสียงปรบมือให้น้องกระต่ายด้วยนะฮะ
ค่ะ มาพักเหนื่อยสักเพลง
แต่